เพจดังไขข้อสงสัยเหตุใดขวดน้ำเปล่าพลาสติกถึงต้องมีลายบนขวด จากเพจ Facebook ผู้บริโภคได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมทั้งระบุข้อความเอาไว้ว่า ความหมายของลายบนขวดน้ำเปล่าสำหรับคนที่เคยดื่มน้ำเปล่าทั้งหลายที่วางตามท้องตลาด แน่นอนว่าขวดของแต่ละยี่ห้อล้วนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ทำไมขวดน้ำเปล่าพลาสติกถึงต้องมีลายบนขวดน้ำล่ะ การที่มีลายบนขวดน้ำเปล่าพลาสติกนั้น หลายคนอาจจะรู้ว่าข้อดีของมันคือทำหน้าที่กันลื่นและทำให้จับถนัดมือ แต่ลายที่เป็นร่องบนขวดน้ำนอกจากข้อดีต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังทำหน้าที่ทำให้ขวดน้ำแข็งแรงของโครงสร้างขวดน้ำขึ้นอีกด้วย ส่วนลายที่ปรากฏบนขวดนั้น ขึ้นอยู่กับทางบริษัทจะออกแบบและจะทำลายอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับทีมวิจัยของแต่ละยี่ห้อนั่นเองจ้า เนี่ยแหละครับผู้ฟังคือสาเหตุที่มีลวดลายบนขวดน้ำนั่นเอง